ในพิธีค่ะ
ค่ะ
และก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดค่ะครูเอค่ะ
ทุกท่านจะได้พบกับการแสดงนะคะ
เสียงดังครั้งที่หนึ่งค่ะ
กองกังวานดีมากนะคะ
กองกังวานดีมากสามขอบพระคุณค่ะ และลำดับต่อไปท่านประธานนะคะ
และ
ท่านจะได้เปิดชุดนี้อำนวยการแสดงโดย
พุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง พระยาช้างเผือกแห่งราชสำนักเมืองอยุธยาลำดวน หรือศรีนครลำดวน พุทธศักราช สองพันสามร้อยหก หลวงแก้วสุวรรณ ได้รวมไพร่พลลูกหลาน อพยพเพื่อตั้งถิ่นฐานใหม่ จากบ้านก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย มายังดินแดนแห่งบ้านขุมคำ
ทุกแถวเขาเถื่อนธรรมทุกทาน้ำวังป่าในศาลากว้างเขตในประเทศอาณาในทุกทิศภาวิหารในนิเวศสถานในวิมานแห่งปราสาทในอา
แห้งเด้อ อย่าไปลักของเพิ่นเด้อขันจะเอาก็ขอเพิ่นสื่อเพิ่น ตั้งแต่น้อยนี่
โอ้ ย
ต่อมาน้ำในหนองเริ่มลดลงแห้งขอด
บรรยากาศ เซ็ตแท้
ชาวบ้านจึงช่วยกันขุดบ่อ ข้างๆกับหนองน้ำ
พูด
และพบทองคำจึงขนานนามว่าบ้านขุมคำ
ยิ้มเข้าไว้ลูกยิ้มเข้าไว้ อ่ะย้อนลงไปลูกย้อนลงไป ให้พระดูว่าขุมคำเขามีดีลูกเอ้ย
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุน
ขอเรียนเชิญผอ
เศร้ามีแห้งแน่น่ะนะ เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อยเนาะ โอ้ยออนซอนดี ออนซอนกับฐานตำนานขุมคำ